อย่างที่ใครๆเขาว่า คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ เมื่อเธอต้องมาติดอยู่กลางพายุหิมะกับคนร้ายลักพาตัว โดยหนึ่งในพวกเขาคือโจรที่ลักพาตัวเด็กมา เธอนั้นพยายามที่จะใจเย็นและหาทางออกให้กับเรื่องทั้งหมด โดยที่ไม่ให้โจรรู้ตัว และเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ต้องไปติดตามได้ใน No Exit และก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหนัง ผมก็อยากที่จะฝากให้ทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โดยเรื่องราวก็ได้เปิดมาที่ศูนย์บำบัดยาแห่งหนึ่ง เจดกำลังเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ที่เธอได้พบเจอทุกวัน โดยมีทุกคนนั่งฟังอยู่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีคนหนึ่งที่เหมือนว่าจะไม่อินกับเรื่องราวของเจดเลย เธอมีชื่อว่าดาบี้ เมื่อเจดพูดจบ ก็ถึงตาของดาบี้ที่ต้องพูด เธอพูดแซะเจดไปว่าเรื่องที่เจดเล่านั้น เธอได้ยินมันซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาตั้งแต่ตอนสองปีที่แล้ว และเจดก็ไม่พอใจมากที่เธอพูดแบบนั้นออกมา ซึ่งก็ดูเหมือนว่าดาบี้จะไม่อยากอยู่ที่นี่สักเท่าไหร่นะครับ โดยระหว่างการสนทนานั้นก็มีสายด่วนเข้ามาถึงดาบี้ว่าแม่ของเธอนั้นเส้นเลือดในสมองแตกและต้องผ่าตัดในวันพรุ่งนี้ โดยคนที่โทรมาหาดาบี้นั้นก็ได้ให้เบอร์พี่สาวของเธอไว้กับเธอ และบอกให้เธอนั้นโทรหาพี่สาวก่อน ซึ่งเธอก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากการโทรออกจากศูนย์บำบัดนั้นเป็นเรื่องที่ต้องห้าม เพราะกฎของศูนย์ก็คือห้ามโทรหาใคร พอตกดึกมาเธอเลยไปหาเจดเพื่อขอยืมมือถือที่เจดแอบเอาเข้ามา เจดนั้นไม่ยอมให้เธอยืมในตอนแรก แต่ดาบี้ก็ขู่ว่าเธอนั้นจะเอาเรื่องที่เจดมีโทรศัพท์ไปบอกกับผู้คุม ซึ่งในที่สุดเธอก็ยอมให้ดาบี้ยืมโทรศัพท์มา เมื่อดาบี้ได้โทรศัพท์มาแล้ว เธอก็โทรไปหาพี่สาวด้วยความเป็นห่วงแม่ แต่ว่าเธอก็โดนพี่สาวด่าและห้ามไม่ให้เธอออกมาจากศูนย์บำบัด เพราะกลัวว่าถ้าดาบี้ออกมาจะกลายเป็นเรื่องปวดหัวให้กับเธออีก ก่อนที่จะบอกดาบี้ว่าห้ามโทรกลับไปหาเธออีก และได้ตัดสายไป ในคืนเดียวกันนั้น ดาบี้ก็ได้เก็บของและแอบเข้าไปในห้องอุปกรณ์เพื่อไปเอาไขควง ก่อนที่จะวิ่งออกทางประตูหลัง และวิ่งไปที่รถ เธอเอาไขควงมางัดที่รถก่อนที่จะต่อสายตรงและก็ขับออกไป ระหว่างทางเธอก็ได้ฝากข้อความหาพี่สาวของเธอว่า เธอนั้นจะไปถึงที่โรงพยาบาลของแม่ในตอนเช้า แต่เธอก็ได้มาจอดรถหลับท่ามกลางหิมะที่ตกมาอย่างหนัก และเธอก็ได้เผลอหลับไป เวลาผ่านไปไม่นาน เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้น เพราะว่ามีตำรวจมาเคาะที่หน้าต่าง และถามว่าเธอนั้นโอเคไหม ก่อนที่จะบอกว่าที่นี่นั้นไม่ปลอดภัย และพายุหิมะกำลังจะเข้ามา ทำให้ถนนทุกเส้นนั้นถูกปิด เขานั้นแนะนำให้เธอไปพักที่ศูนย์พักนักท่องเที่ยว เพื่อรอให้ถึงตอนเช้าก่อน เมื่อไปถึง เธอก็ได้เจอกับคนกลุ่มหนึ่งที่มาพักอยู่ก่อนแล้ว ทุกคนนั้นล้วนแต่โดนตำรวจนายนั้นหยุดรถ และก็ให้มาพักที่นี่ ดาร์บี้ตรงเข้าไปที่ห้องน้ำและไปใช้มือถือ เธอเห็นข้อความจากพี่สาวว่าแม่ของเธอนั้นไม่อยากจะเจอกับเธอ และไม่อยากให้เธอไปหา เพราะเธอจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงที่ศูนย์พักนักท่องเที่ยวนั้นไม่มี Wi-Fi ดาร์บี้เลยต้องเดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะหาคลื่นได้บ้าง แต่เมื่อเธอเดินผ่านรถตู้คันหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงคนทุบรถจากด้านใน เธอพยายามมองดูผ่านกระจก และก็ได้เจอเข้ากับเด็กผู้หญิงที่ถูกมัดมือมัดปากไว้ เธอพยายามที่จะเปิดทุกประตู แต่ก็เปิดไม่ออก เธอตะโกนบอกกับเด็กว่า เธอนั้นจะกลับมาช่วยอย่างแน่นอน ดาร์บี้กลับไปที่รถของเธอเพื่อไปสงบสติอารมณ์ เธอพยายามที่จะโทรหาตำรวจ แต่ก็ไม่มีสัญญาณเลย และในตอนนั้นเองที่มีชายคนหนึ่งเดินออกมา เขามาตามหาเธอ เพราะว่าเธอนั้นออกมานานแล้ว แต่เธอก็บอกว่าเธอแค่ลืมของเอาไว้ในรถ และกำลังจะกลับเข้าไป เมื่อดาร์บี้กลับเข้ามาข้างใน รอบนี้เธอเริ่มระแวงคนรอบข้าง เธอกวาดสายตาไปรอบๆ เพื่อดูว่าใครเป็นคนที่ลักพาตัวเด็กมา ซึ่งคนที่อยู่ที่นั่นก็มีชายผิวสีกับป้าแก่ๆที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ ชายขี้อายที่นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว และชายอีกคนที่กำลังนอนหลับ เมื่อเธอมานั่งที่โต๊ะป้าก็เริ่มถามชื่อของทุกคน ซึ่งป้าแก่ก็มีชื่อว่าแซนดี้ ชายผิวสีชื่อว่าเอ็ด และทั้งสองคนก็เป็นสามีภรรยากัน คนที่นั่งอยู่คนเดียวชื่อว่าลาส และคนที่นอนอยู่ชื่อว่าแอช เมื่อทุกคนไม่สามารถไปที่ไหนได้ เอ็ดก็เลยชวนให้ทุกคนมาเล่นโป๊กเกอร์ด้วยกัน แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครสนใจเลย แต่ลาสก็พูดขึ้นมาว่า ถ้างั้นมาลองเล่นเกม Bullshit กันไหม เป็นเกมที่เล่นง่ายและเล่นกันได้ทุกคน เมื่อทุกคนมาที่โต๊ะ เขาก็อธิบายกฎการเล่นต่างๆให้ทุกคนฟัง ซึ่งไอเกม Bullshit เนี่ยก็เป็นเกมที่ต้องจับโกหกกัน ซึ่งถ้าใครถูกจับได้ว่าโกหก ก็จะเสียไพ่ของตัวเองให้กับคนที่จับได้ แต่ระหว่างที่ลาสกำลังพูดวิธีเล่นนั้น ดาร์บี้ก็ได้มัวแต่สนใจรถที่อยู่ข้างนอก และพยายามสังเกตดูทุกๆคนว่าใครนั้นเป็นคนที่ลักพาตัวเด็กมา เมื่อเกมเริ่มขึ้น ดาร์บี้ก็ชิงยิงคำถามก่อนเลยว่า ทุกคนนั้นมาจากที่ไหนกัน ทุกคนก็เริ่มพูดคุยกันระหว่างเกม นั่นทำให้เรารู้ว่าเอ็ดนั้นเคยเป็นทหารมาก่อน และเป็นคนที่หัวแหลมมาก ลาสเป็นคนที่ขี้สงสัยและก็ขี้กลัว เขาถามเอ็ดว่าเอ็ดนั้นเคยฆ่าคนมาก่อนไหมตอนที่เป็นทหารอยู่ เขาก็ตอบกลับไปว่า เขานั้นฆ่ามานับไม่ถ้วน แต่ก็ตามมาด้วยคำว่าล้อเล่น ดาร์บี้นั้นยังไม่ละสายตาจากรถตู้ และก็ยิงคำถามไปอีกว่า แล้วทุกคนกำลังจะไปที่ไหนกัน ซึ่งทุกคนก็ต่างพูดคุยกัน และคำตอบของลาสก็ดูมีพิรุธที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อจบเกม ลาสก็หัวร้อนมาก และปัดไพ่กระจายไปหมด เพราะว่าเขานั้นแพ้ ทุกคนบนโต๊ะก็พยายามบอกให้เขาใจเย็น เมื่อเขาใจเย็นลง เขาก็ขอโทษทุกคน และก็บอกว่าบางครั้งเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ดาร์บี้ใช้จังหวะนั้นลุกจากโต๊ะ และก็ไปหาสัญญาณหลังที่พักเพื่อที่จะติดต่อตำรวจ แต่ก็ไม่สามารถหาสัญญาณได้เลย ทำให้ทุกข้อความของเธอนั้นถูกยกเลิกไปหมด เธอเลยเปลี่ยนแผนและเดินไปหาของในห้องเก็บของ และแอบออกไปทางด้านหลังของที่พักเพื่อกลับไปที่รถตู้ เมื่อเธอแอบมาถึงที่รถตู้แล้ว เธอก็งัดประตูเข้ามาและมาช่วยเด็กสาว แต่ตอนนั้นลาสก็กลับมาที่รถพอดี ซึ่งเขาก็คือคนที่ลักพาตัวเด็กมาจริงๆ เขามานั่งบนรถพร้อมกับพล่ามเรื่องที่เขาแพ้เกมไพ่ให้กับเด็กสาวฟัง และบอกว่าคนข้างในนั้นมีแต่คนที่โกหกและก็ขี้โกง ซึ่งเด็กสาวนั้นก็มีชื่อว่าเจ ดาร์บี้ที่แอบอยู่ข้างหลังก็ได้ใช้ผ้าคลุมตัวเองเอาไว้ ทำให้ลาสนั้นมองไม่เห็นเธอ ลาสเห็นว่ากระจกหลังรถนั้นไม่ได้ปิด เขาก็เลยข้ามมาและก็ปิดกระจกเอาไว้ และบอกกับเจว่าอย่าเปิดมันออกอีก ดาร์บี้ตั้งใจจะใช้จังหวะนี้เอามีดที่เธอเอามาโจมตีลาสจากทางด้านหลัง แต่เธอก็เหลือบไปเห็นปืนที่เอวของลาสก่อน เธอจึงเลือกที่จะไม่ทำอะไรเขา ลาสบอกกับเจว่าเขาจะกลับไปเอาขนมและจะเอากลับมาให้ก่อนที่จะลงรถไป ดาร์บี้ใช้โอกาสนี้บอกกับเด็กคนนั้นว่าเธอนั้นจะเรียกตำรวจมาและจะกลับมาช่วยเธออย่างแน่นอนและก็ได้ออกจากรถไปเช่นกันซึ่งเธอก็ได้ทำมีดตกเอาไว้ในรถด้วยลาสเอาขนมกลับมาที่รถก็เห็นว่ามีรอยเท้าอยู่เขาเช็คว่าเด็กยังอยู่ในรถไหมซึ่งเจนั้นก็ยังอยู่นั่นทำให้เขารู้ทันทีว่ามีคนรู้เรื่องนี้แล้วดาร์บี้กลับเข้ามาข้างในจากทางด้านหลังก็ได้มาเจอกับแอชที่มาหาเธอพอดีเขาพยายามที่จะเข้ามาปลอบเธอเรื่องแม่แต่เธอก็ได้ดึงเขาเข้ามาในห้องเพื่อที่จะบอกเรื่องการลักพาตัวเด็กกับแอชแต่ในตอนนั้นลาสก็ได้เปิดประตูเข้ามาพอดีทำให้ดาร์บี้ต้องดึงแอชเข้ามาจูบเพื่อหลีกเลี่ยงสถานการณ์ทำให้ลาสที่เห็นแบบนั้นก็ได้เดินออกจากห้องไปด้วยความโมโหเมื่อเขาไปแล้วดาร์บี้ก็ได้เล่าให้แอชฟังว่าลาสได้ลักพาตัวเด็กมาแอชได้บอกให้เธอนั้นรอจนเช้าและก็เรียกตำรวจมาแต่เธอก็บอกว่าเด็กคนนั้นอาจจะตายก่อนได้เพราะอากาศข้างนอกนั้นหนาวมากพวกเขาเลยพยายามที่จะหาของในห้องเพื่อใช้สู้กับลาสที่มีปืนและแอชก็ได้เจอเข้ากับเครื่องยิงตะปูโดยแอชก็ได้เสนอแผนว่าให้ดาร์บี้นั้นล่อลาสออกไปข้างนอกแล้วเขาจะไปบอกเรื่องนี้กับเอ็ดแล้วทั้งหมดก็จะช่วยกันซุ่มโจมตีลาสด้วยกันเมื่อคุยกันเสร็จดาร์บี้ก็เดินตรงจากห้องน้ำออกไปข้างนอกและตรงไปที่รถตู้ทันทีโดยเธอก็ได้เปิดประตูเข้าไปและทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนลาสเดินตามเธอออกมาแต่ว่าดาร์บี้นั้นก็ไม่ได้สนใจเขาเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าทุกคนนั้นจะช่วยจัดการกับลาสได้เมื่อเธอกลับเข้าไปในรถเธอก็ได้ดึงเทปที่ปากของเด็กออกและตอนนั้นเด็กสาวคนนั้นก็ได้ถามเธอทันทีว่าแล้วผู้ผู้ชายสองคนที่พาเธอมาที่นี่ล่ะดาร์บี้เลยหันไปมองนอกรถและเห็นลาสกับแอชกำลังเดินมาที่รถพร้อมกับปืนเธอเลยรู้ได้ทันทีว่าเธอได้ขอความช่วยเหลือผิดคนแล้วแอชบ่นกับลาสว่าตอนที่เล่นเกมนั้นเขาพูดอะไรออกมาไม่เนียนเลยทำให้มีคนสงสัยทั้งสองคนเดินตรงมาที่รถเพื่อจะมาจัดการกับดาร์บี้แต่เมื่อเปิดประตูออกก็พบว่าดาร์บี้นั้นไม่อยู่แล้วเอ็ดที่เห็นท่าทางไม่ดีก็เลยออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ภรรยาของเขาก็ได้ห้ามไว้ดาร์บี้ได้วิ่งหนีทั้งสองคนกลับไปที่ด้านหลังของศูนย์พักเพื่อที่จะไปบอกกับเอ็ดแต่แอชก็รู้ทันและก็ได้เดินกลับเข้าไปในศูนย์พักและก็ได้ดักทางเธอไว้โดยเขาใช้ปืนจี้เธอและก็ยึดโทรศัพท์เธอมาพร้อมกับลบทุกข้อความออกเขาบอกกับเธอว่าเขานั้นไม่ใช่คนที่ลวนลามเด็กเขาแค่ลักพาตัวมาเพื่อที่จะเอาเงินเท่านั้นเพราะบ้านของเด็กนั้นรวยในตอนนั้นเองที่ป้าเดินเข้ามาตามหาดาร์บี้แอชรีบเก็บปืนและได้บอกกับดาร์บี้ว่าถ้าเธอทำทุกอย่างพังเขาจะฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ก่อนที่เขานั้นจะเดินออกไปป้าแซนดี้นั้นเดินเข้ามาถามว่าทุกอย่างโอเคไหมเธอก็ตอบว่าทุกอย่างนั้นโอเคดีแค่อยากจะคุยกับแอชแค่สองคนเท่านั้นทุกคนกลับมานั่งที่โต๊ะแล้วก็พูดคุยกันต่อสถานการณ์ตอนนี้มันไม่ปกติแล้วต่างคนก็ต่างไม่ไว้ใจกันแต่ว่าแต่ละคนนั้นก็แสดงมันออกมาไม่ได้ในตอนนั้นเองที่ดาร์บี้เหลือบไปเห็นเด็กที่ออกมาเดินอยู่ที่หน้ารถเด็กหลุดมาได้เพราะว่ามีที่ดาร์บี้นั้นทำตกไว้เธอได้เอามาแก้มัดให้ตัวเองก่อนที่จะเดินออกมาแต่ไม่ใช่แค่ดาร์บี้ที่เห็นลาสกับแอชก็เห็นเหมือนกันลาสเลยลุกขึ้นและออกไปข้างนอกแบบไม่บอกใคร ดาร์บี้ก็ได้เดินไปเข้าห้องน้ำและแอชก็ได้เดินตามเธอไปด้วยเมื่อแอชเปิดประตูห้องน้ำมาดาร์บี้ก็ได้ใช้ค้อนทุบไปที่หัวของเขาแต่ว่าเขาก็หันกลับมาสวนจนดาร์บี้นั้นล้มลงและตอนนั้นกุญแจรถของแอชก็ได้ตกลงไปอยู่ที่พื้นแอชพยายามที่จะฆ่าดาร์บี้ด้วยการบีบคอแต่ลาสก็เข้ามาและบอกว่าเด็กนั้นวิ่งเข้าป่าไปแล้วแอชจึงหยุดและบอกให้ดาร์บี้ไปตามหาเพราะเด็กนั้นจะไม่มาหาพวกเขาแต่เด็กนั้นจะมาหาเธอดาร์บี้ได้แอบหยิบกุญแจที่ตกอยู่ที่พื้นมาด้วยและก็ได้ออกไปกับพวกเขาพวกเขาทั้งสามคนนั้นเดินตามรอยเท้าของเด็กไปและให้ดาร์บี้เป็นคนเรียกชื่อลาสที่เป็นคนขี้กลัวก็เอาแต่บ่นว่าหนาวและก็พูดถึงลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุงเคนนี่ดาร์บี้ที่อดอยากรู้ไม่ได้ก็เลยได้ถามว่าลุงเคนนี่นั้นคือใครลาสก็ได้ตอบไปว่าเขาคือพ่อบุญธรรมที่คอยช่วยเหลือพวกเขาตั้งแต่เด็กๆซึ่งเขาเป็นคนที่ดีมากดาร์บี้อาศัยจังหวะดีเอาไฟฉายหันไปตีหน้าของแอชแล้วก็ปิดไฟฉายเพื่อวิ่งหนีไปแอชที่มีปืนก็เลยได้ยิงใส่เธอไปหนึ่งนัดแต่ว่ากระสุนนั้นก็ไม่โดนดาร์บี้ที่พยายามวิ่งหนีก็ได้พลัดตกเนินทำให้เธอนั้นไหลตกลงมาข้างล่างและตัวก็ได้ไปฟาดกับต้นไม้ทางด้านของเอ็ดกับภรรยาที่ได้ยินเสียงปืนก็เลยได้ออกมาข้างนอกเพื่อที่จะตามหาที่มาของเสียงแต่ก็ได้ไปเจอกับเด็กที่นอนหมดสติอยู่ที่พื้นพวกเขาก็เลยได้พาเด็กกลับมายังที่พักก่อนดาร์บี้ที่ตกลงมาข้างล่างก็ได้ถูกไล่ล่าจากชายทั้งสองคนแต่ด้วยความที่ในป่านั้นมืดมากทำให้มองเห็นได้ยากเธอเลยตัดสินใจวิ่งกลับไปที่ศูนย์พักและเล่าทุกอย่างให้เอ็ดกับภรรยาฟังแอชกับลาสที่กลับมาที่ศูนย์ก็เห็นว่าดาร์บี้มาถึงก่อนแล้วทำให้พวกเขาหยุดและคุยกันอยู่ข้างนอกทางด้านเอ็ดเมื่อรู้ว่าแอชนั้นมีปืนเขาเลยเอาเก้าอี้มาปิดประตูทางเข้าไว้แล้วก็ปิดหน้าต่างพร้อมกับตะโกนออกไปว่าถ้าเกิดว่าพวกเขาเข้ามาเขาจะยิงแน่ซึ่งความจริงแล้วเอ็ดนั้นไม่มีปืนอยู่แต่เขาแค่พูดขู่เท่านั้นแต่มันก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นเชื่อและไปแอบอยู่หลังต้นไม้แอชตะโกนเข้ามาข้างในว่าเขาต้องการแค่เด็กเท่านั้นแค่ปล่อยตัวออกมาพวกเขาก็จะรีบไปภรรยาของเอ็ดนั้นเห็นด้วยกับโจรทั้งสองคนเธอนั้นอยากให้เรื่องนี้จบโดยที่ไม่มีใครต้องเจ็บตัวแต่แน่นอนว่าเอ็ดกับดาร์บี้ก็ไม่ยอมแอชตะโกนตามมาอีกว่าเด็กคนนั้นต้องการยาเพราะเธอนั้นป่วยอยู่ซึ่งภรรยาของเอ็ดก็คงจะรู้เรื่องนี้ดีภรรยาของเอ็ดที่เป็นพยาบาลก็ได้บอกว่าเรื่องนี้เป็นความจริงดาร์บี้ได้บอกกับเอ็ดว่าเธอมีกุญแจรถของพวกเขาอยู่เอ็ดก็เลยได้บอกให้เอายาของเด็กนั้นมาแลกกับกุญแจรถไปแล้วก็ขับออกไปซะแอชนั้นไม่ยอมและได้ไปเอาน้ำมันจากในรถมาแล้วก็ราดไปทั่วที่หน้าศูนย์พักก่อนที่จะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ยอมเอาเด็กมาให้เขาเขาจะเผาทุกคนให้หมดเอ็ดก็เลยได้บอกกับดาร์บี้ว่าให้เธอนั้นเอากุญแจไปซ่อนรวมถึงกุญแจรถของเขาด้วยเมื่อเธอเอากุญแจไปซ่อนแล้วภรรยาของเอ็ดก็ได้เอาสเปรย์พริกไทยออกมาแต่ว่าทั้งสองคนที่อยู่ข้างนอกนั้นก็กำลังที่จะจุดไฟและนับถอยหลังในจังหวะนั้นเองที่เด็กก็ได้ตื่นขึ้นมาและได้เรียกชื่อภรรยาของเอ็ดหลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปวันที่เจนั้นโดนลักพาตัวเจกำลังถ่ายวิดีโอของแซนดี้อยู่และบอกให้เธอนั้นเต้นซึ่งแซนดี้ก็โดนขู่ว่าถ้าเธอไม่เต้นตามที่บอกเจจะเอาเรื่องที่แซนดี้แอบสูบบุหรี่ไปบอกกับคุณแม่ดูเหมือนว่าแซนดี้จะเป็นแม่บ้านของที่นี่ซึ่งเธอก็ยอมทำตามที่เจบอกแต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีชายสองคนเข้ามาและก็จับตัวเจไป ซึ่งแซนดี้ก็ได้ให้การกับตำรวจว่า เธอนั้นทำงานบ้านและก็ใส่หูฟังอยู่ ก็เลยไม่ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ แต่ความจริงแล้ว เธอนี่แหละจ้างทั้งสองคนให้มาจับเด็กไปเรียกค่าไถ่ภาพตัดกลับมาที่ปัจจุบันแซนดี้ได้ตะโกนบอกคนข้างนอกว่าเอ็ดนั้นไม่มีปืน ซึ่งนั่นก็ทำให้เอ็ดงงมากแซนดี้ได้อธิบายว่าธนาคารโทรมาบอกเธอว่าเงินของพวกเขานั้นหมดแล้ว และเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากวิธีนี้ เมื่อลาสและแอชได้ยินที่แซนดี้พูด พวกเขาก็ได้เดินเข้ามาในตัวที่พัก และบอกให้ทุกคนวางอาวุธที่มีลง โดยเขาได้เอายามาให้กับแซนดี้เพื่อฉีดให้กับเจ เอ็ดถามแซนดี้ว่าไปเจอคนพวกนี้มาจากที่ไหนลาสก็ตอบว่าพวกเขาเจอแซนดี้ผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งแผนของแซนดี้ก็คือให้คนพวกนี้จับเด็กไปเรียกค่าไถ่สองล้านเหรียญเพื่อมาให้เธอปลดหนี้ แต่แผนของแอชนั้นต่างออกไป เขาตั้งใจที่จะเอาเด็กไปขายและคุบเงินไปเอง ซึ่งแอชก็ได้หลอกลาสว่าจะพาเด็กไปหาบ้านใหม่ที่ดีกว่า นั่นเลยทำให้ลาสยอมร่วมมือด้วยแซนดี้ที่เห็นว่าทุกอย่างกำลังไปได้แย่ ก็เลยบอกแอชว่าทำไมเขานั้นไม่ไปได้แล้ว เพราะว่าเขานั้นได้ตัวเด็กแล้ว ซึ่งแอชก็บอกว่าเป็นความคิดที่ดี เขาเลยถามหากุญแจรถจากเอ็ด แต่เอ็ดก็ไม่ยอมบอก ป้าแซนดี้เลยบอกว่าดาร์บี้นั้นเป็นคนเอาไปซ่อน เอ็ดก็เลยพูดกับดาร์บี้ว่าไม่ว่ายังไง คนพวกนี้ก็จะฆ่าพวกเราทุกคนอยู่ดี แอชที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหมาก ก็เลยได้ยิงเอ็ดดี้ทิ้งไปก่อนเลย แซนดี้ที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจมาก และเอาสเปรย์พริกไทยไปฉีดใส่แอช แต่ลาสก็เข้ามารับแทนไว้ทำให้เขานั้นโดนแทงไปเต็มๆ แอชไม่รอช้า ยิงปืนอีกนัดใส่แซนดี้จนเธอนั้นล้มลงไป แล้วก็ตามมาซ้ำอีกนัดเข้าที่หัว ยังไม่พอแค่นั้น เขายังจับแขนซ้ายของดาร์บี้มา แล้วก็ตรึงไว้กับกำแพงด้วยเครื่องยิงตะปู ลาสแสบตามากจากสเปรย์พริกไทย แอชที่รักน้องชายของเขา ก็เลยพาเขาไปล้างตาที่ห้องน้ำก่อน ดาร์บี้นั้นพยายามดึงแขนออก แต่ว่ามันก็แน่นมากทำให้เธอนั้นเจ็บจนแทบจะเป็นลม เธอเลยขอให้เจนั้นช่วยหยิบค้อนให้เธอ ซึ่งเจก็ยอมช่วยเธอแต่โดยดี แต่ว่าในตอนนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินกลับมา แอชมาถามหากุญแจอีกรอบ แต่เธอก็ยังไม่บอกอยู่ดี ในตอนนั้นเองที่มีข้อความจากโทรศัพท์ของดาร์บี้ดังขึ้นมาว่า แม่ของเธอนั้นเสียแล้ว และแอชก็ได้เอามาให้ดาร์บี้ดู เธอร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ และก็มีอีกข้อความตามมาด้วย ซึ่งก็เป็นข้อความจากตำรวจ และนั่นมันก็ทำให้แอชต้องรีบถามหากุญแจรถ แต่ดาร์บี้ก็ไม่ยอมพูด เขาเลยจับมือข้างหนึ่งของเจมา และจะยิงตะปูใส่ ทำให้ในที่สุดดาร์บี้ก็ต้องยอมบอก ก่อนที่จะออกไปหากุญแจ เขาก็ได้บอกกับลาสให้ดูดาร์บี้ไว้ ถ้าเธอทำอะไรที่ไม่ชอบมาพากล ก็ใช้ปืนนี้ยิงได้เลย ดาร์บี้ที่เห็นว่าลาสนั้นเป็นคนที่ไม่กล้าจะทำอะไรบุ่มบาม เธอเลยบอกให้เจไปปิดไฟ เจได้ค่อยๆลุกไปปิดไฟ ลาสบอกให้เจนั้นนั่งลง แต่ดาร์บี้ก็พยายามพูดกรอกหูเขาว่า เขานั้นไม่เหมือนกับพี่ชาย เขาไม่ใช่คนเลว แต่ลาสก็ไม่ได้ฟังคำพูดของดาร์บี้เลย มัวแต่ไปห้ามไม่ให้เจเดินไปปิดไฟ ดาร์บี้ได้ใช้โอกาสนี้สูดเอายาที่เธอแอบเอาติดตัวมาด้วย และก็เป็นจังหวะที่ไฟนั้นดับลงพอดี เมื่อห้องมืดลง ดาร์บี้ก็ใช้ค้อนมางัดที่แขนของตัวเองออกด้วยฤทธิ์ของยาที่เธอเสพไปทำให้เธอนั้นรู้สึกเจ็บปวดน้อยลงมาก ลาสเดินไปเปิดไฟขึ้นมาอีกครั้ง แต่ดาร์บี้ก็ได้เอาค้อนมาฟาดที่หัวของเขาจนล้มลง และปืนก็ได้ลั่นขึ้นมาหนึ่งนัด แอชที่เจอกุญแจแล้ว และก็ได้ยินเสียงปืน จึงได้รีบวิ่งกลับมาในห้อง และก็พบว่า ดาร์บี้นั้นกำลังจี้ลาสอยู่ เธอบอกให้เขาวางปืนตะปูลง แต่เขาก็ไม่ยอม เจที่แอบอยู่ก็ได้วิ่งเอาค้อนไปตีที่มือของแอชทำให้นิ้วของเขานั้นลั่นไก และตะปูก็ได้บินไปแทงเข้าที่กลางหัวของลาส แอชนั้นตกใจมาก และก็ได้รีบวิ่งเข้าไปดูอาการของน้องชาย ดาร์บี้กับเจจึงวิ่งไปที่รถ แอชพยายามพาลาสเดินออกมา แต่ลาสก็ดันไปลื่นเลือดที่อยู่บนพื้นทำให้เขานั้นล้มหน้าคว่ำลงไป และนั่นก็ทำให้ตะปูที่เข้าไปแค่ครึ่งเดียวในตอนแรก เข้าไปจนมิดด้าม และลาสก็ตายคาที่ในทันที แอชที่โกรธมากก็เลยได้หยิบเอาปืนตะปูมาไล่ยิงใส่ดาร์บี้กับเจที่อยู่บนรถ ทำให้ตะปูไปโดนที่ล้อหลังของรถ และทำให้รถเสียหลักไปชนกับเสาไฟเข้าอย่างจัง ทำให้ทั้งสองคนบนรถนั้นหมดสติ แอชไม่ได้เข้ามาดูพวกเขาทันที แต่กลับไปเผาบ้านก่อน จนไฟนั้นลุกไหม้ไปทั้งหลัง ซึ่งช่วงเวลานั้นดาร์บี้ก็ได้สติคืนมา และก็ได้หยิบปืนกับไขควงมาไว้ที่ตัว ตอนนั้นเองที่ตำรวจขับรถมาด้วยความใจเย็น ใจเย็นมากๆ ขณะที่เห็นไฟไหม้ทั้งหลังก็ยังใจเย็นอยู่ ตำรวจลงจากรถมา และเจอแอชที่กำลังจะไปจัดการกับดาร์บี้ เขาบอกให้แอชยกมือขึ้น แต่แอชก็ได้ใช้อุบายว่ามีคนติดอยู่ในรถให้รีบเข้ามาช่วย โดยอีกมือของเขานั้นก็ได้ถือปืนตะปูอยู่ ในตอนนั้นเองที่ดาร์บี้เห็นแอชผ่านกระจกหลัง เขาก็เลยได้เปิดประตูออกมา แล้วยิงใส่แอชจนเขานั้นล้มลงไป ตำรวจที่เห็นแบบนั้นก็เลยบอกให้ดาร์บี้นั้นวางปืนลง ดาร์บี้พยายามบอกว่าแอชนั้นคือคนร้าย แต่ตำรวจก็ไม่สนใจ ลั่นไกใส่ดาร์บี้ไปหนึ่งนัด จนทำให้เธอนั้นล้มลงไปนอนข้างๆกับแอช เมื่อแอชเห็นโอกาสดี เขาก็เลยคว้าปืนของดาร์บี้ไปยิงใส่ตำรวจ และจะเอาปืนกระบอกเดียวกันมายิงใส่ดาร์บี้แต่กระสุนก็หมด เขาก็เลยเอาปืนตะปูนั้นไปยิงซ้ำใส่ตำรวจอีกหลายนัด ก่อนที่จะหยิบเอาปืนตำรวจมาเพื่อจะใช้ปิดฉากกับดาร์บี้ แต่ด้วยความที่เขานั้นลีลา เขาก็เลยโดนดาร์บี้เอาไขควงมาแทงเข้าที่คอ และในที่สุดเขาก็ตายลง เจที่เพิ่งได้สติก็ได้เรียกหาดาร์บี้จากบนรถ แต่ว่าดาร์บี้นั้นก็ไม่ได้ลุกขึ้นและไปหาเจ เธอได้พยายามคลานไปหาที่ร่างของตำรวจ เพื่อใช้วิทยุขอความช่วยเหลือ และภาพก็ได้ตัดไปยังวันที่เธอนั้นกลับมาอยู่ที่สถานบำบัดแล้ว เธอได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ในนี้ต่อไป ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะพยายามเลิกยาอย่างจริงจัง และในวันหนึ่งก็มีคนมาเยี่ยมเธอที่ศูนย์บำบัด ซึ่งคนที่มาเยี่ยมนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่ก็เป็นพี่สาวของเธอนั่นเอง และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังที่เพิ่งจบไป ถามว่าทุกคนชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้ กด subscribe และกดแชร์ เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ และถามว่าทุกคนมีความคิดเห็น หรือว่ามีข้อติเตียนอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ หากว่าคลิปนี้มีความขาดตกบกพร่อง หรือว่ามีความผิดพลาดประการใด กระผม Spoiler Alert ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ